ทีนี้ไปแลกแค่กระบี่กันมั่งค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะท่านก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมจุดตรวจนะคะแล้วก็จุดบริการประชาชนป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่อำเภอเข้าพนมค่ะไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ค่ะที่สละเวลาค่ะมาดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
อืม
โดยวันที่สองที่ผ่านมาค่ะนายส้มชายห้านผักดีปฏิมาผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมจุดตรวจจุดบริการประชาชนป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงคุมเข้มคุมเข้มข้นเลยนะเจ็ดวันค่ะก็เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกสิบหก ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้แหละค่ะ สี่ มกราคม หกสิบเจ็ด ที่จุดตรวจจุดบริการประชาชนหน้าสถานีตำรวจเข้าพนมตำบลเข้าพนมอำเภอเข้าพนมนะคะที่กระบี่ค่ะ
ครับผู้ว่ากระบี่เองนะครับได้ตรวจเยี่ยมนะครับหน้าจุดตรวจบริการประชาชนเพื่อดูความพร้อมและในการทำงานของเจ้าหน้าที่ประจำจุดบูรณาการรวมกับหน่วยงานในพื้นที่นะดูแลความปลอดภัยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางสัญจรในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยพูดคุยนะครับกับเจ้าหน้าที่ปัญหาอุปสรรคต่างๆจากนั้นก็มอบกระเช้านะครับพร้อมอวยพรปีใหม่ให้แก่ผู้ปฏิบัติงานด้วยนี่เสียสละนะครับนะมาทำงานเพื่อส่วนรวมนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ สงกรานต์สุราษฎร์ธานีเรานี่ตัวเลขก็ลดลงนะครับปีนี้เลยวันนี้อีกวันหนึ่งนะ
ค่ะ